ทำไมผู้ใช้รถส่วนใหญ่เลือกยามาฮ่า เพราะเข้าใจความต้องการของคนขี่จริงๆ เมื่อพูดถึงรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าไม่ใช่แค่แบรนด์ที่ขี่ดี แต่เป็นเพื่อนคู่ใจของคนใช้รถ เครื่องยนต์ขับขี่นุ่มนวล แรง เร่งดี ประหยัดน้ำมัน มั่นใจในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็พร้อมทุกเส้นทางยามาฮ่าใส่ใจทุกรายละเอียดของดีไซน์รถทุกคัน จึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็น Yamaha Fazzio Grand Filano X-Max 300 Exciter PG1 Yamaha Finn ทุกคันคือความลงตัวของแฟชั่นและฟังก์ชัน เพื่อความปลอดภัยติดตั้งระบบเบรก ABS และ UBS คุ้มค่าทุกบาท Yamaha ทุกคันผสมผสานคุณภาพ ความทนทาน และความประหยัด ทั้งราคาประสบการณ์ การใช้งานในระยะยาว บริการหลังการขายที่ไว้ใจได้ Yamaha มีอะไหล่แท้และทีมช่างมืออาชีพ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่ารถจะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ถ้าใครกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ตอบครบทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี สมรรถนะ และบริการหลังการขาย รถยามาฮ่าคือคำตอบที่ใช่สุดสำหรับทุกท่าน แวะชมรถได้ที่ยามาฮ่าเตชะอัมพรสาขาสามกระบือเผือก เปิดให้บริการทุกวัน สดก็ได้ ผ่อนก็ดี ฟรีดาวน์ก็มี บริการจบในที่เดียว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้เลยค่ะ